สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะตอนบ่ายๆของวันอาทิตย์นะคะวันนี้นะคะทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์ที่8นะคะมิถุนายน 2568 นะคะทุกท่าน วันนี้ก็ทุกท่านก็มีวันหยุดกันนะคะทุกท่าน แอดก็นำแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็มาแล้วนะคะทุกท่านมีแนวทางของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะคะ ปล่อยมาแล้วนะคะตัวแรกนะคะทุกท่าน แล้วก็มีแนวทางของ ชุดสรุปสายเหนือนะคะของเอกเมืองย่านะคะทุกท่าน มาติดตามรับชมกันนะคะ สรุปสายเหนือนะคะของเอกเมืองย่างวดที่แล้วเข้า52นะคะเข้า2ตัวบนแต่เลข ไม่เยอะนะคะทุกท่านมีน้อยหางนะคะ ของเอกเมืองย่านะคะงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วมาแบบนี้นะคะทุกท่าน 152 หลักร้อยไม่เข้านะคะเข้า52นะคะลอง72 35 30 20นะคะก็มา52นะคะทุกท่าน ตามต่องวดนี้นะคะ16มิถุนายน68สรุปชุดสายเหนือเอกเมืองย่านะคะ945 45เม็ดเดียวนะคะ ลอง40 41 60 61 65นะคะเด่น5นะคะทุกท่านตามสูตรนะคะ ตามนี้นะคะทุกท่าน เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะแอดก็นำเสนอนะคะ <coughs> ก็เซฟข้อมูลเอาไว้พิจารณากันก่อนนะคะทุกท่าน ตามต่อนะคะทุกท่านมาดูชุดบนของแอด Benjawan นะคะ ของแอด Benjawan นะคะก็ เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ของแอด Benjawan นี้ เข้ามา รู้สึกจะเป็น3ตัวนะคะเข้าทุกงวดนะคะ ก็คือทำย้อนหลังนะคะเพิ่งลงงวดแรกงวดนี้นะคะทุกท่าน16มิถุนายน68บนนะคะแอด Benjawan นะคะ521 524นะคะ621 624นะคะ2124นะคะทุกท่าน อันนี้บนนะคะทุกท่าน เราได้ล่างกันแล้วเราก็มาหาบนนะคะ ตามนี้นะคะของแอด Benjawan รูปแบบนี้นะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็เข้า352นะคะ ก็ พิจารณานะคะทุกท่านแอดก็เพิ่งนำมาเป็นงวดแรกนะคะรูปแบบนี้นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ของแอด Benjawan ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาตามต่อแนวทางนะคะของมิสเตอร์บอลนะคะปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน มิสเตอร์บอลงวดนี้นะคะก็ 16 มิถุนายน 2568 นะคะมิสเตอร์บอล316 516 นะคะ616 365 565 665 นะคะวิ่ง 666 นะคะทุกท่าน 06 16 62 65 68 58 05 15 นะคะก็ ขีดเส้นใต้ให้516 แล้วก็16 นะคะทุกท่านเม็ดเดียวอันนี้แอดไปขีดเกินนะคะทุกท่าน รูปแบบนี้นะคะแนวทางของ มิสเตอร์บอลนะคะปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่าน 16 มิถุนายน 2568 นะคะทุกท่าน ก็ตามนี้นะคะ ก็มาดูเลขดับกันบ้างนะคะทุกท่าน ดับนะคะดับของ แอดมุกนะคะเอาอยู่ทุกงวดข้อมูลบนนะคะทุกท่าน89 98นะคะ69 96 47 74นะคะ79 97นะคะ90 09 2882 6886 5225 2662 1001นะคะ3443 1331ด้วยนะคะดับอยู่หลายงวดนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางนะคะก็นี้ดับบนอย่างเดียวนะคะทุกท่านของแอดมุกนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ มาดูของแอดระเด่นนิดนึงนะคะดับบนนะคะงวดที่แล้วก็8งวด ถัดมาก็8งวดนี้ดับ7นะคะ16นะคะ มิถุนายน68นะคะดับบน7นะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านนำตัวเลขสวยๆแนวทางดีๆมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ